สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะก็เฮงเฮงปังๆนะคะ ทุกท่านทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาเลยนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันสบายๆนะคะ ขณะที่ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านวันนี้อยู่บ้าน ก็วันนี้เราทำอะไรนะคะ วันนี้แม่หวานก็ เตรียมบทเรียนนะคะ เตรียมบทเรียนเพื่อที่จะ ส่งต่อในวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ สัมมนานะคะ ดี เอ็น เอ Neon ที่โคราชรีสอร์ทนะคะ แม่หวานก็เตรียมบทเรียนกับทีม mentor ทุกคน ซึ่งเราเตรียมกันทุกวันแล้วเราทำกันมา เป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราเข้มข้นมาก เรา อยากจะส่งต่อนะคะ เราอยากจะส่งต่อ ถ้าเปรียบเราเป็นผีเสื้อนะคะ เรามีขานะคะ ที่มีเกสรนะคะ เรามีขาที่มีเกสรนะคะ เป็นความมั่งคั่งนะคะ เป็นความมั่งคั่ง เกสรแห่งความมั่งคั่งเนี่ยอยู่ที่ขาของเรา เราจะเลือกนะคะ วันนี้ mentor ทุกคนนะคะ เลือกที่จะเอาเกสรนะคะ แห่งความมั่งคั่ง ไปวางให้กับพวกเราทุกคน สัมมนานี้นับร้อยชีวิตนะคะ เราทำเล่นๆไม่ได้นะคะ เราทำเล่นๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเรานะคะ mentor ทุกคนไม่ว่าจะเป็น mentor พี่จุ๋ม mentor พี่ขวัญ mentor พี่เจี๊ยบ mentor พี่แอม mentor พี่นกนะคะ mentor พี่ดาวนะคะ mentor แม่หวาน และก็ทีมพี่เลี้ยงนะคะ ทีมรุ่นพี่นะคะ อีกห้าท่านที่จะนะคะคอยเป็นพี่เลี้ยงดูแลพวกเรานะคะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ พวกเราเป็นผีเสื้อที่เกาะ ที่มีเกสรแห่งความมั่งคั่งนะคะ เราจะไปวางนะคะ เราเลือกที่จะไปวางในสัมมนาครั้งนี้นะคะ ใครที่มาสัมมนาครั้งนี้บอกเลยค่ะ โชคดีมากนะคะ โชคดีมากๆเลย เรา พวกเราทำการบ้านกันอย่างหนักนะคะ แล้วเข้มข้นมากว่าเรานึกอะไรรู้ไหมคะ เราคิดว่า เราเนี่ย นะ คนที่มาเนี่ยนะ วัตถุประสงค์ของเราก่อนเนี่ย วัตถุประสงค์ของพวกเราเลยคือ คนที่มาเนี่ย เขาอยากจะได้อะไรนะคะ ต้องรู้ก่อนว่าคนที่มาสัมมนาครั้งนี้เขาจะได้อะไรนะคะ แล้วก็พวกเราก็ทำการบ้านกันเข้มข้นทำอย่างมีความสุขด้วยนะ ทุกๆการทำเนื้องานของพวกเรา ทุกๆการเขียนบทเรียนของพวกเรา ทุกๆการถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์ของพวกเรา เราใช้หัวใจกลั่นกรอง ทุกๆบทเรียน เราคิดเสมอว่าทำอย่างไรก็ได้ ให้คนที่เข้ามาสัมมนาครั้งนี้ ออกไปและประสบความสำเร็จมากที่สุด นะคะ ออกไปแล้วประสบความสำเร็จมากที่สุด วันนี้เราอยู่กันไม่ถึงร้อยปีหรอกค่ะ เราอยู่กันได้ไม่เกินแม่หวานให้เวลาตัวเองไม่เกินสามสิบห้าปีสี่สิบปีเนี่ยเดี๋ยวก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่จะเหลือไว้คือจิตวิญญาณการให้การแบ่งปัน ประสบการณ์ดีๆที่มันไม่สามารถที่จะแบบเอาเงินไปซื้อมาได้อะนะคะแต่ถ่ายทอดจากแม่ค้าตลาดนัดมีเงินห้าบาทในมือมันทำยังไงชีวิตมันจึงจะเปลี่ยนแปลงมีเป็นคลื่นนะคะชีวิตของเราเป็นเหมือนคลื่นลมคลื่นทะเล มีช่วงที่แบบเราอาจจะสโลว์ลงไปบ้างแต่ ทุกครั้งอยากให้เห็นตรงนี้ค่ะว่า ทุกๆทุกๆครั้งที่เราสโลว์ลงไปเราไม่เคยจะจมดิ่งลงไปแต่เรากลับดึงหัวเรือหรือว่าเราดีดตัวเองนะ ดีดตัวเองขึ้นมา ยืนอย่างสง่างามทุกครั้ง เอาเนี่ยค่ะคนที่มาสัมมนาแค่คีย์เด็ดตรงเนี้ย ก็คุ้มแล้วก็คุ้มแล้วว่าแม่หวานรักษาใจยังไงแม่หวานทำยังไงนะคะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน ยกใจแล้วก็ไปต่อได้ทุกครั้งนะคะยกใจแล้วไปต่อได้ทุกครั้งและ ในหัวข้อนี้แม่หวานอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า สิ่งดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราทุกวัน วันนี้หากใครก็ตามที่ฟังไลฟ์นี้แล้วรู้สึกว่าฉันหมดพลัง ฉันสูญเสียกำลังใจฉันไม่รู้จะไปต่อยังไงฉันเคยยิ่งใหญ่ฉันเคยสำเร็จฉันเคยมีเงินเยอะกว่านี้ฉันเคยฉันเคยนู่นนี่นั่นคุณจะคิดทำไมอะคะคุณจะคิดทำไมวันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณแย่คุณโชคร้าย คุณมัน อ่า มีเรื่องท้าทายมีแรงกระเพื่อมเข้ามานะคะแล้ว ให้ลองคิดแบบนี้นะคะแม่หวานให้ทุกคนย้อนคิดไปแบบนี้ว่า จะอะไรก็ตามจะเหตุการณ์สถานการณ์ไหนก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เราทุกคนตรงนี้อายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปี ไม่มีวันไหนสักวัน ที่มันผ่านไปไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทุกข์ล่วงหน้าหรือเราทุกข์ตอนนี้ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาไม่ได้เพื่อจะเกิดมาเพื่อมีความทุกข์นะคะ เราเกิดมาเพื่อจะสำเร็จบนโลกใบนี้ เราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นต้นแบบเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีเกิดมาสร้างบุญสร้างบารมี ให้เราคิดบวกด้านนี้ถ้าวันนี้คุณทุกข์ คุณลองทุกข์สักครึ่งชั่วโมงนะ มันเท่ากับว่าคุณสูญเสียความสุขนะคะคุณสูญเสียความสุขนะ ในวันนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะทุกข์ไปทำไมล่ะเราจะคิดไปล่วงหน้าทำไมอ่ะถ้าจะคิดคิดด้านดีคิดด้านบวกคิดที่มันเข้า เขาเรียกอะไรคิดเข้าข้างตัวเองดีกว่า นะคะ ตัดทอนคนอื่น ก็ว่าแย่แล้ว ถ้าเรามาตัดทอนกำลังใจตัวเองอะแย่ยิ่งกว่า นะคะแย่ยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เรามองด้านดีเอาไว้ เชื่อไหมทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ หรือทุกวันที่ลืมตาขึ้นมา คุณมีสิ่งที่ โชคดีอยู่แล้ว มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณลองพิจารณาให้ดีนะ เช่น วันนี้อ่ะเราอุดหนุนแม่ค้าในออนไลน์ คุณดูดิมันน่ารักไหมแม่หวานสั่งซื้อสินค้าเขานะ แม่หวานอุดหนุนสินค้าเขา แล้วคุณดูดิ ความโชคดีคือเขาแถมยางมัดผมมาให้อีกสามเส้นน่ารักมากน้องต้อยนะคะ เนี่ย เราเกื้อกูลกันไป คุณรู้ไหมว่า มันไม่ได้คือแค่ ซื้อ พูดแล้วจะร้องไห้ ทุกๆครั้งที่เราปฏิสัมพันธ์กันใน Facebook นะ มันไม่ใช่แค่เราเป็นลูกทีม ไม่ใช่แค่เราเป็นแม่ทีม ไม่ใช่ว่าแค่เรา โลกเหวี่ยงเรามาเจอกัน แต่คุณให้คุณคิดเสมอว่า เฮ้ย โปรเจกต์บางโปรเจกต์หรือเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางสถานการณ์น่ะ เราซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นน่ะ เราอุดหนุนกันน่ะ มันได้คนดีๆมาทั้งชีวิตเลยนะเว้ย จริงไหม เราเข้ามา เฮ้ยทำอะไรบางอย่างร่วมกันน่ะ โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะ เราอ่ะโดนเหวี่ยงมาเจอกันน่ะ มันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยเงินที่ได้รับ แต่มันหมายรวมถึงเราคิดให้มันใหญ่ๆเข้าไว้ ใจใหญ่ๆเข้าไว้ใจกว้างๆเข้าไว้ แล้วเราจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ มันไม่ใช่แค่การสั่งปฏิสัมพันธ์กับใคร ไม่ใช่แค่การแค่สั่งซื้อสินค้าแล้วจบๆไป แต่มันหมายถึงว่าเฮ้ย เราจะเอาเงิน เราจะเอาเงินหลักแสนหลักล้านอะไปซื้อมิตรภาพดีๆได้ที่ไหน เราจะไปหาคนดีๆแบบนี้ได้ที่ไหน เนี่ยอย่างยกตัวอย่างแม่หวานเนาะมีลูกทีมเข้ามาเนี่ย วันเนี้ยในโปรเจกต์เราอาจจะมองว่าเป็นลูกทีมเป็นแม่ทีมนะ แต่ เป็น upline downline แต่แม่หวานไม่เคยคิดแบบนั้น แม่หวานรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโชคดีจังเลยวะ ทำไมเราเกิดมาแล้วแม่งโชคดีขนาดนี้วะ มีกัลยาณมิตร เราอะได้คนดีๆมาทั้งชีวิตเราอะอย่างน้อยเราได้รู้จักคนเนี้ย มันเป็นภาพจำในหัวเราอะจดจำไปตลอดชีวิตเราเลยนะ เนี่ยสิมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะ เงินก็อยากได้แต่มันเหนือไปกว่าเงินคือ เฮ้ยชีวิตเนี้ยโชคดีขนาดไหนอะใช่ป่ะเหมือนสักกลินเนี่ยสักกลินสวัสดีครับคิดถึงมากเลยลูกเราอะ เจอกันบ้างห่างหายกันไปบ้างแต่เรารู้จักกันเห็นไหมสักกลินกับแม่รู้จักกันเกือบสองปีซะสองปีละ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะซื้อสินค้ากันไม่ใช่แค่ว่าเราทำธุรกิจร่วมกันนะ แต่มันหมายรวมถึงเราได้รู้จักกันน่ะเราได้ได้รู้จักคนดีๆคนนึงอ่ะ มันโคตรคุ้มแล้วนะ ใช่ไหม อีกสามสิบห้าปีสี่สิบปีก็ตายจากโลกนี้กันไปหมดแล้วไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกค่ะแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เราได้รับเลยคือได้มิตรภาพ นะได้มิตรภาพดีๆบางคนรู้สึกว่าเนี่ยคนนั้นมาถามฉันอีกแล้วนะ ขออนุญาตกรี๊ดยินดีด้วยค่ะ นะคะยั่วแม่ตลอดนะคะยุ้ยนะคะยินดีด้วยลูกนะ มันไม่ใช่แค่เรามาขายสินค้ามันไม่ใช่แค่เรามา ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอะแม่ในความรู้สึกของแม่เฮ้ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะบางคนนะ แม่หวานนั่งอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา พูดหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง มันกระเพื่อมไปถึงประเทศอียิปต์มันกระเพื่อมไปถึงประเทศอเมริกามันกระเพื่อมไปถึงประเทศไต้หวันประเทศเกาหลี มันกระเพื่อมไปทั่วโลกอ่ะการขยับปีกของเราแค่เบาๆอ่ะ การขยับปีกของเราเบาๆอ่ะ มันสั่นสะเทือนไปถึงประเทศอียิปต์เกาหลีไต้หวันเยอรมันฝรั่งเศส แล้วคนเหล่านั้นเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาทำธุรกิจร่วมกันกับเรา โห มันยิ่งใหญ่มากเลยนะพูดให้ฟังนี่ยังสั่นสะเทือนเลยนะขนลุกเลยนะว่า โลกนี้มันไปไกลและอีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะบนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยทุกๆวันที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาให้เราอ่ะนึกถึงแต่ความ สิ่งดีๆในชีวิตเรา ถ้าเรานึกถึงแต่สิ่งดีๆเราจะ ส่งพลังงานดีๆออกไปแล้วเราจะดึงดูด เรื่องราวผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ มาหาเราเราเป็นคนแบบไหนเราจะดึงดูดคนแบบนั้นแหละค่ะเข้ามาในชีวิตเรา และเราก็ออกมาเรียนรู้ที่สำคัญเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วลงมือทำให้มากพอนะเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วลงมือทำให้มากพอ นะคะวันนี้ทุกคนโชคดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นการที่เราทำอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกไปก่อนเลยเชื่อไปก่อนเลยว่าโชคดีมากๆเลยให้ใช้คำว่าโชคดีให้เปลืองเปลืองหน่อยนะคะ ใช้คำว่าโชคดีให้เปลืองที่สุดไม่ต้องบรรยะบรรยังฉันโชคดีตื่นลืมตาขึ้นมาฉันโชคดีฉันโชคดีฉันได้เจอน้องกิฟฉันได้เจอน้องอ้อมฉันได้เจอสุกัญญาฉันได้รู้จักพี่เพชรฉันได้รู้จักพี่จุ๋มฉันได้รู้จักกัลยาณมิตรหลายคน เนี่ย คุณคิดดูนะว่าเรานั่งอยู่เฉยๆเราโชคดีขนาดไหน เรานั่งอยู่บ้านแต่เรารู้จักเพื่อนที่ประเทศหลายๆประเทศหลายๆจังหวัด คนหลากหลายเนี่ยเราเป็นจุดเล็กๆที่กำลังหลอมรวมสิ่งยิ่งใหญ่ เราเป็นจุดเล็กๆที่กำลังหลอมรวมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กำลังรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ เชื่อไหมสัมมนาครั้งนี้นะมาจาก นครศรีธรรมราช มาจากชุมพร มาจากมหาสารคามมาจากร้อยเอ็ดมาจากอุดรมาจากขอนแก่นมาจากชลบุรีระยอง หลั่งไหลกันมา ไม่ได้นัดหมายนะคะจริงๆนัดหมายแหละนะคะแต่คนเหล่านั้นมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก เราจะต้องมีพลังงานที่ เป็นนักสู้เหมือนกันเป็นนักลงมือทำเหมือนกัน เป็นนัก เขาเรียกอะไรอะ นักขายเป็นอะไรก็ตามอะที่เราหลอมรวมแล้วดึงกันมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เห็นไหมสัมมนาครั้งแรกนะคะสัมมนาครั้งแรกเรามีคนเข้าร่วมสัมมนาเท่าไหร่ยี่สิบแปดคน ครั้งนี้นับร้อยชีวิต บางคนไม่ได้มาไม่เป็นไรเราส่งใจให้กันนะคะเรารู้ว่าบริบทแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน เราไม่ตีความอย่างน้องรัฐเนี่ยเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเราตลอดเวลานะคะแต่น้องรัฐก็มีบริบทของการเป็นแม่ที่จะต้องอ่าไปรับไปส่งลูกนะคะเขาก็ต้องอ่าลดน้ำพรวนดินสถาบันครอบครัวของเขา เราแค่เข้าใจอ่ะคุณเชื่อไหมแค่เราเข้าใจแล้วไม่กล่าวโทษไม่ตีความนะเราจะเป็นคนที่โคตรมีความสุขในโลกเลยนะคะเราจะเป็นคนที่โคตรมีความสุขที่สุดในโลกเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช้คำว่าโชคดีจังเลยฉันโชคดีจังเลยฉันโชคดีมากเลยฉันโชคดีมากเลย ให้มันเปลืองเปลืองแน่จ๋ามาจากบุรีรัมย์เห็นไหมฮะ ดังนั้นนะแม่หวานก็บรรจงนะคะ เก็บเกี่ยวนะคะแม่หวานทำยังไงแม่หวานนั่งทบทวนทุกวันว่าฉันทำยังไงนะคะ นะที่จะประสบความสำเร็จคุณเห็นไหมจุดเล็กๆเริ่มจากความคิดของผู้ชายหนึ่งคนที่ชื่อเอธนกิจ โรจนะตรีภูมิ ผู้ชายคนนี้เริ่มต้นจุดเล็กๆที่เขาอยากจะสร้างโปรเจกต์ เอส วาย แอล ขึ้นมาบนโลกใบนี้ จุดเริ่มต้นเดียวของผู้ชายหนึ่งคน ก่อกำเนิดเป็นพวกเราหลายๆคน วันนี้เห็นไหมคะสิ่งเล็กๆที่มีหนึ่งคนลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างมันทำให้มีคนนับร้อยนับพันนับแสนและนับล้านจากนี้ไปในโปรเจกต์ชายวันไลท์เติบโตงอกงาม ยิ่งใหญ่ ยั่งยืนนะคะเราใช้พลังงานด้านบวกหมดเลย นะแล้วเราออกไปส่งต่อนะไปมอบคุณค่าไปทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลัง เราจงเป็นผีเสื้อที่มีเกสรแห่งความมั่งคั่งเกาะที่ขาตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไปเกาะอยู่ตรงไหนก็ตามเราจะ ปล่อยนะคะเกสรเมล็ดแห่งความมั่งคั่งลงทุกที่ที่เราไปใครรู้จักเราต้องรู้สึกว่าโชคดี เขาโชคดีแม่หวานประกาศเป้าหมายนะคะว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปอีกหกเดือนข้างหน้าแม่หวานจะสร้างผู้นำมีรายได้หลักแสนต่อเดือนหนึ่งร้อยชีวิต คุณเชื่อไหมว่าหนึ่งร้อยชีวิตเนี่ย หลัง หลังบ้านของเขาอะ เบื้องหลังชีวิตเขาอะหนึ่งร้อยคนอะครอบครัวเขาสมมติว่ามีครอบครัวหนึ่งครอบครัวมีห้าคน พ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็ครอบครัวเรา หนึ่งชีวิตสมมุตินะคิดง่ายๆแบบนี้หนึ่งชีวิตมีห้าร้อยเออมีห้าคนนะคะ แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยคูณร้อยห้าคูณร้อยเป็นเท่าไหร่ เป็นห้าพันใช่ไหม ห้าพันหรือห้าร้อยอืมนั่นแหละมันก็เติบโตงอกงามออกไปได้ช่วยเหลือคนมากมาย สร้างหนึ่งคนมีรายได้หนึ่งแสนเนี่ย แล้วเขายังไปส่งต่อครอบครัวเขาการเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น ให้อะไรก็ไม่เท่าให้ชีวิตที่ดีกับผู้คน วันนี้แม่หวานตัดสินใจนะคะว่า แม่หวานขอเป็นนางพญาผีเสื้อแห่งบ้าน เอส วาย แอล เพื่อที่จะกระพือปีกให้ดังที่สุดให้ไกลที่สุดบินให้สูงที่สุด เพื่อที่จะเกาะนะคะเอาเกสรแห่งเมล็ดพันธุ์ของความมั่งคั่ง ไปลงทุกที่ ที่ไหนนะคะที่ไหนยากจนข้นแค้นที่ไหน นะคะด้อยโอกาสเราทุกคนนะคะผีเสื้อทุกตัวของเราเนี่ยจะโบยบินเป็นฝูงอย่างสง่างามเพื่อที่จะไปสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้คน มากมาย วันนี้เราอย่าตัวเล็กตัวรีบว่าแหมฉันเป็นคนไม่สำเร็จฉันทำอะไรก็ไม่ได้ แค่คุณเริ่มคิด แค่คุณมีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆคุณก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะคุณก็โคตรยอดเยี่ยมแล้วค่ะ วันนี้ ใครจะดูถูกดูแคลนเราก็ตามไม่เกี่ยวกับเรา นะคะเราอย่าดูถูกดูแคลนตัวเองรู้สึกให้ได้รู้สึกทันตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันที เลยว่า ฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยม และฉันนี่แหละ จะส่งต่อคุณค่าและความมั่งคั่งให้กับผู้คนนับหมื่นนับแสนนับล้านนับจากวินาทีนี้ไปโอเคไหมฮะ นี่แค่ น้ำจิ้มนะสัมมนาเนี่ยเดี๋ยวจะใส่หมดพลังเลยนะคะนะคะสัมมนาแม่จะใส่หมดพลังเลยโอเคไหม ดังนั้นวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นผีเสื้อที่พร้อมกับพือปีกแล้วบินร่วมกันนะคะพร้อมกับพือปีกแล้วบินร่วมกันอย่าท้อค่ะ นะอย่าท้อนับสิ่งดีๆที่มีในชีวิตเรา นะคะถ้าเราทุกข์ นะถ้าวันนี้เราเริ่มต้นแล้วเราทุกข์เราเครียดนะเริ่มต้นแล้วทุกข์แล้วเครียดไม่ใช่ละเพราะคุณกำลังสูญเสียเวลาของการสร้างความสุข เข้าใจไหมคะเรากำลังสูญเสียเวลาแห่งการที่จะสร้างความสุขดังนั้น ทุกวินาทีในชีวิตเรานับจากนี้ไปเราจงมีความสุขนะคะเราจงมีความสุขให้มากเราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์นะคะเราทุกคนบนโลกนี้เกิดมาเพื่อที่จะสร้างนะคะสร้างอะไรบางอย่าง สร้างอะไรบางอย่าง นะ เราทุกคนกำลังช่วยกันสร้างนะคะวันนี้แม่หวานมาส่งพลังรักพลังใจให้ ยกใจให้เหนือปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเจอปัญหาแรงกระเพื่อมความท้าทายแล้วคุณ ไปลงไปเล่นกับมัน ลงไปเล่นกับปัญหา คุณไม่มีทาง หลุดออกจากปัญหาได้ ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดจากปัญหานั้นได้ คือยกใจให้เหนือปัญหา ยกใจให้เหนือปัญหา เออ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโอ๊ตเหมือนกันนะคะ โอ๊ตก็มาจาก พัทยานะคะ ดังนั้นวันนี้พลังใจเต็มเปี่ยมแล้ว จงออกไปขยับปีกค่ะ การขยับปีกของเรา มันจะดังไกลสั่นสะเทือนทั้งปัตตภีค่ะนะคะ วันนี้ส่งพลังรักพลังใจให้นะคะ จากหัวใจแม่หวานพันล้านผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ และเราจะมาเจอกันในไลฟ์สดสำหรับคนที่ไม่ได้มาสัมมนาและนะคะ แม่หวานจะมาส่งพลังรักพลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกับแม่หวานหรือไม่ทำก็ตามไม่เกี่ยว เพราะแค่แม่หวานรู้จักทุกคนใน Facebook มันก็คือความโชคดีที่สุดของแม่หวานแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ออกไปกระพือปีกกันนะจ๊ะทุกคน รักค่ะ สวัสดีค่ะ